สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นตู้กดน้ำ starwell นะครับ ตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่า น้ำร้อนกดไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังเขาจะแจ้งชื่อรุ่นมานะครับ โมเดล DLW 1188 DLW 188นะครับ แล้วก็สเปคไฟ Heating 500 วัตต์ ตัวนี้ Heating 500 วัตต์ ก็คือ ระบบน้ำร้อนนะครับใช้ไม่ได้ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ เพื่อผลิตความเย็นให้น้ำนะครับ ตัวขวาก็จะเป็น ฮีเตอร์ heating ตัวฮีเตอร์ตัวนี้จะผลิตความร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพารื้อนะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับก็คือ ตัว อุปกรณ์ทำความเย็นนะครับ ตัวนี้ระวังผุมากห้ามให้น้ำยารั่วออกมานะครับ มีความเสี่ยงมาก ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ ชุด นี้นะครับเป็นอุปกรณ์ทำความเย็นนะครับสังเกตว่าจะเห็นขึ้นขี้เกลือนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็น อุปกรณ์ชุดทำความเย็นนะครับ สังเกตว่าขี้เกลือขึ้นแล้วก็น่าจะผุนิดหน่อย ต้องถอด หม้อต้มด้านในนะครับ นี่หม้อต้ม ตัวนี้เป็นหม้อต้ม หม้อต้มร้อน ต้องถอดระวังนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อต้มน้ำร้อนนะครับ สายในยังไม่หลุด ก็ ช่วงที่ถอดก็จะถอดยากนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นคอยร้อน พันเข้าไปข้างใน เดี๋ยวลองเช็คอะไรให้ลูกค้าดูว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับ